พบชาวจีน คนหนึ่งละเมิดบุกเข้าไปในฐานทัพสหรัฐแห่งหนึ่ง
Another Chinese national.
ผู้อพยพชาวจีนอย่างผิดกฎหมายคนนี้ถูกจับกุมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หลังจากเข้าไปในฐานทัพสหรัฐในเมืองเอลเซนโตรัฐแคลิฟอร์เนีย เจ้าหน้าที่กล่าวว่าเขาขับรถไปที่ฐานทัพทหารโดยไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน และเพิกเฉยต่อคำสั่งให้ออกไป ชายคนดังกล่าวถูกควบคุมตัวแล้วและกำลังถูกสอบสวนอยู่ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจากการที่ชาวจีนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวแล้วพยายามเข้าไปในฐานทัพสหรัฐ และมีความกังวลเกี่ยวกับการจารกรรมของจีนเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากมีชายชาวจีนที่เป็นโสดจำนวนมากขึ้นเข้าอเมริกาผ่านทางชายแดนใต้ ที่นั่นจำนวนผู้ข้ามแดนชาวจีนอย่างผิดกฎหมายสูงเป็นประวัติการณ์ ปีที่แล้วมีผู้ลักลอบเข้าแดนอย่างผิดกฎหมายมากกว่า สองหมื่นสี่พัน คน ซึ่งเพิ่มขึ้น หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน มีผู้ผ่านข้ามชายแดนแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คนในปีนี้ โดยนับแค่ถึงเดือนกุมภาพันธ์เอง นอกจากนี้ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ ภัยคุกคามจากการจารกรรมมีเพิ่มมากขึ้น มีรายงานว่าชาวจีนที่สวมรอยเป็นนักท่องเที่ยวได้เข้าถึงฐานทัพทหารสหรัฐ และสถานที่ที่มีความละเอียดอ่อนมากถึง หนึ่งร้อย ครั้ง ตามรายงานของ Wall Street Journal ที่อ้างแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยชื่อ เคซี่ เฟลมิง เป็นประธานและ ซี อี โอ ของพันธมิตร Back Off ซึ่งเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจในวอชิงตัน ดี ซี เขาพูดถึงประเด็นนี้ว่า
Espionage and.
มันเป็นการจารกรรมและตรวจสอบความพร้อมกับความสามารถในการรักษาความปลอดภัยที่ฐานทัพของเรา อย่ายอมรับ อย่าคาดหวังว่าจะเป็นแค่ฐานทัพของเรา มันเป็นที่ที่พอคนออกจากฐานทัพแล้วพวกเขาไปเที่ยวกันบ่อยๆ เป็นต้น มันไม่ได้จำกัดแค่ฐานทัพเท่านั้น แต่เป็นที่ทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้น
มีรายงานเคสต่างๆกระจายทั่วอเมริกา รายละเอียดบางส่วนเช่น มีชาวจีนปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยว ออกจากพื้นที่ท่องเที่ยวที่กำหนดของทำเนียบขาวเพื่อถ่ายรูป อุปกรณ์สื่อสารและตำแหน่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย มีชาวจีนที่ดูเหมือนจะดำน้ำไปยังจุดปล่อยดาวเทียมสอดแนมสหรัฐในฟลอริดาด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ยังพบแขกไม่ได้รับเชิญจากจีนเข้าไปสนามยิงขีปนาวุธของสหรัฐในรัฐนิวเม็กซิโก เมื่อปีที่แล้ว รถยนต์ของชาวจีนขับเข้าไปในฐานทัพทหารใน阿拉สกา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชาวจีนสามคนถูกตัดสินจำคุกประมาณหนึ่งปี โทษฐานบุกเข้าไปในฐานทัพเรือในคีเวสต์เพื่อถ่ายรูป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นักศึกษาจีนคนหนึ่งถูกตัดสินจำคุกหนึ่งปี ฐานถ่ายรูปในฐานทัพทหารแห่งเดียวกันนี้ นักศึกษาคนนี้ชื่อเจ้าเฉียนลี่วัย ยี่สิบ ปี ทนายของเขาบอกว่าเขาเป็นนักท่องเที่ยวที่หลงทาง แต่กล้องและโทรศัพท์มือถือของเจ้ามีแต่รูปถ่ายฐานทัพทหารอย่างเดียว ในปีเดียวกันนั่นเอง มีรายงานว่าสหรัฐไล่ทูตจีนสองคนออกประเทศอย่างเงียบๆ หลังจากที่ทั้งคู่และภรรยาของพวกเขาขับรถไปที่ฐานทัพทหารในรัฐเวอร์จิเนีย ซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานที่ที่มีความอ่อนไหวสูง ใช้สำหรับการฝึกหน่วยซีลของกองทัพเรือ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ได้รับโทษหนัก เจ้าหน้าที่สหรัฐบอกกับ Wall Street Journal ว่า ในหลายกรณีแล้ว แขกที่ไม่ได้รับเชิญชาวจีนพวกนี้จะถูกควบคุมตัวในช่วงสั้นๆ และพาออกจากสหรัฐ